ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าติณกัณฑสูตรสูตรที่ว่าในเรื่องสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสิ้น ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสงสารนี้มีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายไม่ปรากฏแก่สัตว์ผู้ถูกอวิชชากีดขวาง ถูกตัณหาผูกไว้วนเวียนท่องเที่ยวไปเปรียบเหมือนบุรุษตัดหญ้าท่อนไม้กิ่งไม้ใบไม้ ในชมพูทวีปนี้แล้วรวมกันเป็นกองเดียวกัน คั้นรวมกันแล้วจึงมัดมัดและสี่นิ้ววางไว้ สมมติว่า เป็นมารดาของเรานี้ เป็นมารดาของมารดาของเรา มารดาของมารดาแห่งบุรุษนั้น ไม่พึงสิ้นสุด ส่วนหญ้าท่อนไม้กิ่งไม้ใบไม้ในชมพูทวีปนี้พึงหมดสิ้นไป ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าสงสารนี้มีเบื้องต้นและเบื้องปลาย รู้ไม่ได้ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายไม่ปรากฏแก่เราสัตว์ผู้ถูกอวิชชากีดขวางถูกตัณหาผูกไว้ วนเวียนท่องเที่ยวไปอุปมานี้ฉันใด อุปมาก็ฉันนั้น เธอทั้งหลายเสวยความทุกข์ได้รับความลำบากได้รับความพินาศเต็มป่าช้าเป็นเวลายาวนานภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนี้แหละ จึงควรเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรเพื่อหลุดพ้นจากสังขารทั้งปวง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย นิทานวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่16ข้อที่124หน้าที่215อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและเป็นสัมมาปฏิบัติสำหรับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาภาพขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินเจริญพร